เจาะข่าวเด่นครับท่านผู้ชมครับวันนี้จะคุยกับโครงการสันติอาสาสักขีพยานครับท่านผู้ชมครับเมื่อวานนี้คงทราบกันนะครับเป็นวันที่3ที่บริเวณแยกศาลาแดงเกิดการเผชิญหน้ากันของผู้คนที่มีความเห็นแตกต่างกัน ฝั่งหนึ่งนั้นอยู่ตรงด้านสวนลุมพินีเป็นฝั่งคนเสื้อแดง อีกฝั่งหนึ่งซึ่งอยู่ด้านดุสิตธานีเป็นฝั่งคนที่บอกว่าเป็นชาวสีลมที่ทำมาหากินแล้วก็เป็นคนเสื้อหลากสี เมื่อวานนี้เป็นวันที่3ที่มีการมารวมตัวแล้วก็เผชิญหน้ากันเนี่ยนะครับ คนเสื้อแดงขยายจากราชประสงค์ต่อมาจนถึงบริเวณแยกศาลาแดงแล้วทำเป็นป้อมค่ายปราการ ฝั่งของเสื้อหลากสีและคนสีลมก็มารวมตัวกันตรงฝั่งตรงกันข้าม แล้วก็เผชิญหน้ากันเมื่อวานเป็นวันที่3แล้วที่สุดสิ่งที่คนไทยทุกคนกลัวที่สุด ก็คือ เหตุที่มี ความสูญเสียเกิดขึ้น วันนี้ผมคุยกับสองท่านนะครับท่านแรกหัวหน้าโครงการสันติอาสาสักขีพยานคุณนารีเจริญผลพิริยะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ถัดมานะครับคุณวรพงษ์เวชมาลีนนท์เป็นอาสาสมัครครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ทั้งสองท่านเป็นส่วนหนึ่งของทีมงานที่เข้าไปอยู่บริเวณถนนพระรามสี่แยกศาลาแดง ได้เห็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะฮะ ผมไล่จากคุณวรพงษ์ก่อนคุณวรพงษ์เนี่ยอยู่ในเหตุการณ์เมื่อวานนี้ เป็นวันที่3ซึ่งเผชิญหน้ากัน
ครับ
วันนี้เราจะไม่ไปพูดถึงว่า ใครเริ่มต้นใครยิงวิถีระเบิดเข้ามาจากไหนยังไง อันนั้นให้เจ้าหน้าที่เขาทำงาน แต่เราจะคุยกันว่าคนไทยต่างความเห็นเนี่ยเขาทะเลาะกันเนี่ย เป็นยังไงคุณวรพงศ์
ผมพูดย้อนกลับไปตั้งแต่วันที่ 20 ได้ไหมที่ผมเข้าไปเป็นวันแรก
ครับ เป็นวันแรกของการเผชิญหน้า
ใช่ครับผมไปถึงก็ประมาณ 3 ทุ่มกว่าๆ
ครับ
ก็จะเข้าไปทางฝั่งสีลม ก็เห็นคนที่รวมกลุ่มกันประมาณ ไม่เกิน50คนได้มั้งฮะที่รวมกลุ่มกัน
ครับ
ดูแล้วไม่มีแกนนำที่ชัดเจนแล้วก็ไปยืนตะโกน
ครับ
ก็ด่าทางฝั่งนปช นะแล้วก็ทางฝั่งนปชเนี่ยก็จะมี คนขึ้นไปยืนอยู่บนบังเกอร์ดู
ครับ
แล้วก็มีแกนนำซึ่งอยู่บนรถปราศัยนะก็ปราศัยซึ่งก็โจมตี
ครับ
กลับไปกลับมานะฮะ ก็ วันนั้นเนี่ยก็ ดูแล้วก็น่าหวาดเสียวเหมือนกันนะเพราะว่า
วันแรกขว้างกันหรือยัง
ยังครับ
ยัง
นะก็คนทางฝั่งเนี่ยมีน้อยใช่ไหมทางฝั่งสีลมเนี่ยมีน้อยแล้วก็ตำรวจนะก็ดูเหมือนว่าจะมีน้อยเหมือนกับว่าอาจจะยังไม่ได้เตรียมพร้อมหรือว่าคิดว่าจะมีเหตุการณ์
ครับ แต่รถราถนนพระรามสี่ขั้นกลางก็วิ่งปกติ
ทำนองนี้ ปกติครับ
ถูกไหมฮะแล้วก็ตะโกนกันได้ยินกันเหรอฮะอยู่คนละฝั่ง
ฮะ ผมเชื่อว่าทางฝั่งนี้ตะโกนไม่ได้ยิน ทางฝั่งสีลมเนี่ยตะโกนเข้าใส่เนี่ยไม่ได้ยินเพราะว่าไม่มีไมโครโฟนหรือว่าไม่มีลำโพงอะไร
คือมันเป็นถนนเนี่ย6 เลน ตรงกลางมีสะพานข้ามด้วยถูกไหมฮะอยู่คนละฝั่งถนนอย่างนี้เลยถูกไหมฮะ
ครับ ใช่
เชื่อว่าที่ฝั่งสีลมตะโกนเนี่ยคงไม่น่าจะได้ยิน
ใช่
แต่ว่าทางนปชเขาจะมีเครื่องเสียง
เพียงแต่ว่าทางนปชเนี่ยมีเครื่องเสียงเนี่ยผมอยู่ข้างฝั่งนี้ก็ได้ยินชัดเจน นะฮะ แล้วก็ ก็จะมีคนซึ่งขึ้นไปยืนอยู่บนบังเกอร์แล้วก็ดูเขาก็จะเห็นอาการท่าทาง
ครับ ครับ
นะซึ่งก็มันก็เป็นการยั่วยุกันก็จะมีการท้าทายกันไปกันมา
ยั่วยุยังไงบอกได้
ก็เช่นอาจจะมี ยกเท้าบ้างนะตะโกนด่าคือดูจากท่าทางมันก็ดูออกทางนั้นก็พยายามจะคล้ายๆกับว่าท้าทายให้ข้ามกันไปข้ามกันมา
นี่คือเค้าลางของวันแรก
ฮะแต่ว่าก็ดูแล้วเนี่ยก็ยัง
คือวันที่20
ดูแล้ววันแรกก็คิดว่าไม่น่าจะมีอะไรแต่ว่าก็เป็นห่วง
ครับ
เพราะว่ามันเริ่มมีแล้วว่าก็คิดว่าถ้าเกิดว่าพรุ่งนี้เนี่ยพอมันมีข่าวออกไปเนี่ยอาจจะมีคนมาเยอะขึ้น
ครับ
นะซึ่งเพราะว่าที่สีลมเนี่ยทุกตอนประมาณตอนเที่ยงก็จะมีกลุ่มที่ชุมนุมกันใช่ไหมครับ
อันนั้นคือคนมาทำงานกลางวันมาพักแล้วแสดงความรู้สึกกันเลย
ใช่
นะฮะ
แล้วก็ พอวันที่สองมาอีกทีหนึ่งเนี่ยผมก็ไปถึงสักประมาณ2 ทุ่มกว่า
วันที่สองนี่ไปทั้งสองท่านเลยนะฮะ
ครับก็คนมากันเยอะมากมากกว่าวันแรกน่าจะสัก10 เท่าได้
มากกว่า10 เท่าเลยทีนี้
ผมคิดว่าประมาณนั้น
เต็มถนนแล้ว
เต็มถนน
นะแล้วก็ วันที่สองนี่ก็จะมีรถเครื่องเสียงด้วยแต่ก็เป็นรถปิกอัพ
มาละฝั่งสีลมมีรถปิกอัพ
ใช่ใช่
ติดเครื่องกระจายเสียงละ
ใช่ นะแล้วก็จะมีการปราศัยแล้วก็มีการ
ร้องเพลง
ร้องเพลงผมก็บางช่วงผมก็เดินข้ามไปฝั่งนปช ไปแต่ก็สังเกตว่าเครื่องเสียงที่ทางฝั่งสีลมมานี่ก็ไม่ได้ยินแล้วครับ
ยังเล็กกว่า
นะเพราะว่ายังเล็กอยู่ถ้าเกิดว่า
คือเราลองเดินไปฝั่งนปชดู
ครับ
ว่าได้ยินไหมฝั่งนปชเนี่ยไม่ได้ยิน
ถ้าเกิดว่าอยู่หลังบังเกอร์นะครับ
หลังแนวบังเกอร์
ผมก็สังเกตว่าคนเขาก็เดินไปทำกิจกรรมปกติไม่ได้รับรู้ อะไรนอกจากสิ่งที่ แกนนำบนเวทีอภิปรายซึ่งก็ส่วนใหญ่ก็จะเน้นการก็โจมตีกับฝั่งผู้ชุมนุมสีลมนะ
แกนนำ
ที่จริงเราอยู่ฝั่งเดียวกันก็ยังฟังไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ฮะ
คือมันกระจอกระจอกกระแจกกระจอเสียงลั่นไปหมดเนี่ยเห็นไหมฮะ
เสียงดังค่ะแต่เวลาร้องเพลงเนี่ย คราวนี้เพลงบางเพลงเนี่ยมันก็เหมือนไปกล่าวหา ฝั่งตรงข้ามอะไรเงี้ย
เช่น
รักเธอประเทศไทยอะไรเงี้ย
อืม
ก็เหมือนกับว่าพวกเราเนี่ยรักประเทศแต่คุณไม่รัก
อืม
แล้วก็ที่เพลงหนักหน่อยนั้นก็คือหนักเพลงหนักแผ่นดินเนี่ย
อืม
ซึ่งแบบว่าบรรยากาศแบบ6 ตุลานี่ <laughs> ขึ้นมาเลยค่ะ
คือเวลาต่างคนต่างด่าเสียงมันก็จะจอกแจ๊กฟังไม่ได้สับ
แต่ร้องเพลงนี่
แต่พอร้องเพลงมันจะเป็นเสียงเดียวกัน
ใช่ใช่
มันก็จะกลายเป็นการด่าอีกฝั่งหนึ่ง นะอีกฝั่งหนึ่งเป็นยังไงฮะที่มีเครื่องเสียงฝั่งนปช
แรกๆทางนู้นก็เริ่มเปิดเพลงหมอลำอะไรเงี้ยค่ะแต่ก็เป็นเพลงที่เขาแต่งเอง
อืม อืม
จะรู้สึกที่เขาร้องกันอยู่เป็นประจำที่อยู่ในม็อบอะค่ะ
อืม
คือที่อาจจะจับความไม่ได้แต่ว่าพูดถึงเรื่องความต้องการประชาธิปไตยอะไรทำนองเนี้ยนะคะ
อืมอืมอืม
ตอนนั้นยังปฏิกิริยาของทางฝั่งทางนปชยังไม่มีอะไรเท่าไหร่
อ่า
แต่ข้างนี้จะค่อนข้าง
คือวันที่สองข้างทางประชาชนคนสีลมเริ่มรุนแรงขึ้น
ฮึกเหิม ค่ะใช่
เริ่มมีอารมณ์มากขึ้น ใช่ไหมฮะเริ่มร้องเพลงแต่ฝั่งนี้ก็ยัง แต่ว่าคืนวันที่สองคือคืนวันก่อนเมื่อวานเนี่ย
ค่ะ
ตอนดึกปะทะกันแล้วนะฮะเริ่มขว้างกันนะฮะ
ซึ่งเพราะว่าพอตอน5 ทุ่มเนี่ยค่ะทางฝั่งทางพอ3
เออ
ทุ่มเนี่ย
เออ
ข้างนี้เขาก็สลายตัวพอเขาร้องเพลงชาติจบเนี่ยเขาก็ต่างคนต่างไป
รถเครื่องเสียง
อืม
นะคะ
นี่ก็ไปด้วย
เครื่องเสียงก็กลับไปด้วยก็จะเหลือคนกลุ่มเล็ก พอเหลือคนกลุ่มเล็กเนี่ยค่ะข้างทางนปชค่ะคราวนี้ก็มีดาวไฮปาร์คขึ้นมา
อืม อืม
ซึ่งตอนนั้นก็จะมีการเหยียดหยามกัน
ครับ
ค่ะ
อืม
ซึ่งพอเวลาข้างนู้นพูดข้างนี้ก็จะโห
อืม
มีอารมณ์โต้ตอบกันขึ้นมาอีก
ฮะ นี่คือบรรยากาศ2 วันก่อนจะเกิดเหตุการณ์เมื่อวานนี้ นะฮะทีนี้ฝั่งของ ถ้าจะสรุปอย่างนี้ก็คือว่าช่วงเย็นก็จะเริ่มรวมตัวกันไปพีคจริงๆเนี่ย3 ทุ่มวันแรกจะน้อยหน่อยวันที่2เพิ่มขึ้น10 เท่าฝั่งสีลมเนี่ยนะของนปชก็อยู่จำนวนปริมาณอย่างนั้นถูกไหมฮะ
ครับ
แล้วพอสัก3 ทุ่มเป็นอันแยกย้ายเป็นส่วนใหญ่แต่จะมีกลุ่มหนึ่งอยู่
ใช่
คือวันที่2เริ่มปะทะกันเนี่ยคือกลุ่มเล็ก นะฮะกับทางฝั่งนปช
ใช่ใช่
ซึ่งปะทะที่ว่านี้ก็คือขว้าง
ขวดนะคะ
ขวด
มีอาการเหมือนกับกลุ่มสุดท้ายของคืนวันที่3 เหมือนกันนะคะ
อืม ฮะ
ที่มาปาขวดนะคะ
ก็เหมือนกับกลุ่มสุดท้ายเมื่อคืนนี้ตอนดึก
ใช่ใช่
นะขวดนี่
ที่มาที่หลังนะคะ
มันเอามาจากไหนยังไงฮะ
ถ้าให้ดิฉันเดาก็แถวพัดพงนี่ก็เป็นย่านที่ คงน่าจะมีขวดเยอะ <laughs> แถวนั้นคงกินเหล้ากันนะคะ
ก็ผมเห็นก็ ลังพวกโซดา ก็ตอนที่เดินดูบริเวณด้านหลังแนวก็เห็นมีเอาลังโซดาคงไปซื้อมาแล้วก็มาวาง
คือเห็นเป็นหลังๆเลย
แล้วก็มี ฮะ
นะมันก็จะมีทางฝั่งนปชเท่าที่เห็นภาพก็มี ยิงหนังสติ๊กก็มี พลุก็มี
ตะไล
ข้างนี้ก็มีขวด
เป็นพวกตะไลอะ
ตะไล
ค่ะ